อย่าลืมกดปุ่มไลค์ กดปุ่มแชร์ กดปุ่ม Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆจากทางช่องนะครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับช่อง CNN สำนักข่าวชาวบ้านนะครับผม วันนี้นะครับวันพุธที่ 13 พฤษภาคม พ.ศ. 2563 นะครับ ผมมีข่าวสาร มาตรการเยียวยาเงิน 5,000 บาทนะครับจากเว็บไซต์กรุงเทพธุรกิจนะครับผม หัวข่าวนะครับตรวจสอบสถานะจ่ายเงินเยียวยาแบบไหนจะได้รับเงิน ถ้าได้จะได้เมื่อไหร่นะครับผมรวมปัญหาคาใจตรวจสอบสถานะจ่ายเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันสถานะไหนได้หรือไม่ได้นะครับถ้าได้จะได้เมื่อไหร่มีปัญหาได้ไม่ได้เงินต้องแก้ไขอย่างไรนะครับผม ตามมาตรการเยียวยาเงินช่วยเหลือสถานการณ์โควิด -19 นะครับในโครงการเราไม่ทิ้งกันที่เปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับ กำลังดำเนินการจ่ายเงินให้กับผู้ได้รับสิทธิ์อย่างต่อเนื่อง โดยความคืบหน้าของมาตรการที่จะบริหารจัดการข้อมูลผู้ลงทะเบียนทั้งหมด ให้แล้วเสร็จในระดับ 98-99% ภายในสัปดาห์นี้หรือภายในวันที่ 17 พฤษภาคม 2563 นะครับ อย่างไรก็ตามสถานะเงินเยียวยา ก็ยังคงอยู่ในความสนใจของหลายคนเนื่องจากผู้ที่ลง ทะเบียนหลายคนได้เข้าไปตรวจสอบสถานะ เราไม่ทิ้งกันแล้วปรากฏว่าสถานะของตน ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับหรือว่าไม่มีความคืบหน้าของสถานะจึงนำไปสู่คำถามและดราม่าต่างๆเกี่ยวกับเราไม่ทิ้งกันนะครับผม สำหรับคำอธิบายเกี่ยวกับสถานะต่างๆนะครับเพื่อรับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน สามารถตรวจสอบได้ที่ เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับผมการตรวจสอบสถานะนะครับเราไม่ทิ้งกันจะมี การแสดงผลนะครับอยู่ด้วยกัน3สถานะดังนี้นะครับผม สถานะแรกนะครับผมคือสถานะสีเขียวนะครับท่านได้รับสิทธิมาตรการเยียวยาเงิน 5,000 บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุดนะครับ หากผู้ลงทะเบียนได้รับข้อความนี้นะครับแสดงว่า ท่านผ่านการคัดกรองได้รับเงินเยียวยานะครับโดยเงินเยียวยา 5,000 บาท หรือหากเป็นผู้ที่ ผ่านการลงทะเบียนและปรับสถานะในเดือนพฤษภาจะได้รับ การโอนเงินรวมเป็น2เดือนนะครับจำนวน 10,000 บาทนะครับผม สถานะที่2นะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบและนำส่งข้อมูลเพิ่มหรืออยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลขอทบทวนสิทธิ์นะครับ หากผู้ลงทะเบียนได้รับข้อความนี้นะครับแสดงว่า ต้องรอการตรวจสอบข้อมูลหรือการลงพื้นที่ของผู้พิทักษ์สิทธิ์หลังจากที่ได้รับการกรอกข้อมูล ยื่นทบทวนสิทธิ์ไปแล้วโดยสามารถเตรียมหลักฐานในการตรวจสอบข้อมูล ไว้ดังนี้นะครับผม 1นะครับ ภาพหลักฐานการประกอบอาชีพนะเช่น สถานที่ทำงานหน้าร้าน รถที่ขับสินค้าที่ขายอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับผม 2นะครับใบอนุญาตประกอบอาชีพนะเช่น ใบประกอบวิชาชีพ ใบขับขี่สาธารณะ ทะเบียนการค้าใบอนุญาตให้ประกอบการตามอาชีพนะครับ ออกโดยหน่วยงานรัฐบาลนะครับผม 3นะครับเอกสารอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับการประกอบอาชีพนะเช่น สัญญาเช่าร้านหลักฐาน การรับเงินที่พักอาศัย ปัจจุบันกรณีไม่มีหน้าร้านนะครับ หลักฐานทางโซเชียลมีเดียนะครับ เอกสารรับงานหรือดูแลลูกค้าต่างๆนะครับ สถานะสุดท้ายนะครับผม คือสถานะไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ หากผู้ลงทะเบียนได้รับข้อความนี้นะครับ แสดงว่าไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ การคัดกรอง ซึ่งหากผู้ลงทะเบียนนะครับไม่เห็นด้วยนะครับ กับผลการตรวจสอบสถานะนะครับ เราไม่ทิ้งกันสามารถขอทบทวนสิทธิ์ได้นะครับ ซึ่งระบบได้ปิดการยื่นทบทวนสิทธิ์ไปแล้ววันที่ 10 พฤษภาคมนะครับที่ผ่านมา โดยผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับ ไม่ทันสามารถเตรียมเอกสารไปยื่นร้องเรียนได้ที่กรมประชาสัมพันธ์ในวัน และเวลาราชการภายในวันที่ 15 นี้นะครับผม นอกจากนี้นะครับ หากผู้ที่ลงทะเบียนนะครับ ผ่านการคัดกรอง และมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยานะครับ แต่โอนเงินไม่สำเร็จ มีเหตุผลอยู่ด้วยกัน 5 ประการนะครับ หลักๆ คือนะครับ 1 นะครับ บัญชีธนาคารถูกปิดนะครับผม 2. บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวเกิน 1 ปีนะครับผม 3. ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียนนะครับ 4. เลือกรับโอนเงินผ่านพร้อมเพย์แต่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นะครับผม และข้อที่ 5 ครับ เข้ามาแก้ไขข้อมูลแล้วแต่ใส่ข้อมูลไม่ถูกต้องนะครับผม ในกรณีนี้นะครับเราไม่ทิ้งกันนะครับ แนะนำว่าให้ผู้ลงทะเบียนนะครับทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ผ่านแอป Mobile Banking หรือตู้ ATM ก็ได้นะครับ เพื่อความสะดวกสำหรับกลุ่มโอนเงินไม่สำเร็จนี้นะครับ ระบบจะทำการโอนเงินทุกสัปดาห์นะครับของวันอังคารนะครับผมสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนมาตรวจสถานะนะครับ เราไม่ทิ้งกันและยังมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อได้ที่สำนักเศรษฐกิจการคลังนะครับผม เดี๋ยวเบอร์โทรผมจะให้ไว้ในคลิปด้วยนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีข่าวสารนะครับ มานำเสนอเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับผม และกดปุ่มรูปกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆจากทางช่องนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ผมก็มีข้อมูลมานำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ